กระทรวงวัฒนธรรม โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับพระธาตุฮ่วมแห่งและภาคีเครือข่าย ได้จัดโครงการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ ด้วยทุนทางวัฒนธรรม ในงานมหกรรมอีสานสร้างสรรค์ วัฒนธรรมพาม่วน ระหว่างวันที่ สาม ถึง ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระธาตุฮ่วมแห่ง ตำบลขามป้อม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ได้รับเกียรติจากนางสาวพลอยธนิกุล ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานในการเปิดงาน พร้อมด้วยนางสถิธรสุวรรณมณี หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม ผู้บริหารจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการ และวัฒนธรรมจังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบ จังหวัด งานนี้จัดขึ้นเพื่อขับเคลื่อน เศรษฐกิจวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน ภายใต้การขับเคลื่อน สี่นโยบาย ด้วย สาม แนวทางและ สอง รูปแบบ สู่หนึ่งเป้าหมายผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อส่งเสริมความเป็นไทย และอุตสาหกรรมสร้างสรรค์การนำคุณค่าของทุนทางวัฒนธรรม มาต่อยอดสร้างสรรค์สินค้าและบริการทางวัฒนธรรม ภายในงานพบกับกิจกรรมมากมาย เช่น ขบวนแห่อัตลักษณ์วิถีอีสาน การไหว้ครูศิลปินพื้นบ้าน การเดินแบบผ้าไทย เส้นสายลายผ้ามรดกอีสาน ดนตรีอีสานร่วมสมัยจากหมอลำและวงดนตรีชั้นนำ เสียงกองยาวพื้นบ้านชิงถ้วยรัฐมนตรี หนึ่งอำเภอหนึ่งลานสร้างสรรค์ และการออกร้านสินค้า ซีพอตและ ห้า เอฟ จากเครือข่ายวัฒนธรรม ตลอด สาม วันในการจัดงาน มีผู้เข้าร่วมงานมากกว่า หนึ่งหมื่น คน สร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่มากกว่า สองจุดห้า ล้านบาท พร้อมส่งเสริมพระธาตุฮ่วมแห่ง ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแห่งใหม่ของจังหวัดมหาสารคาม จากทุนทางวัฒนธรรมสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ จุดเริ่มต้นของพลังใหม่ที่ขับเคลื่อนท้องถิ่นไปสู่เวทีโลกอย่างภาคภูมิใจ
มันเพียรทำความดี พร้อมมีสติครองใจ